สวัสดี สวัสดี ยินดีที่พบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูเอเองนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอการสอนในหน่วยการเรียนรู้เรื่องปฐมนิเทศ วันนี้ครูเอมีเพลงหนึ่งเพลงมาให้เด็กๆได้ฟังด้วย เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ว่าเป็นเพลงอะไร ถ้าอยากรู้แล้วไปฟังกันเลย เพลงนี้มีชื่อว่าชื่อของเธอ เคยร้องหรือเปล่านะ ถ้ายังไม่เคยร้อง เดี๋ยวครูเอจะอ่านให้ฟังหนึ่งรอบแล้วเรามาร้องพร้อมกันนะคะ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา ทีนี้จะร้องเป็นเพลงแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา เป็นไงคะ เพลงนี้สนุกไหมเอ่ย เด็กๆร้องได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆคนไหนยังร้องไม่ได้ คุณครูจะให้เด็กๆกลับไปฝึกร้องนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาร้องพร้อมๆกันอีกครั้งนะคะ เอาละค่ะ ในสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยปฐมนิเทศ เด็กๆอยากรู้จักไหมคะว่าหน่วยปฐมนิเทศที่เราจะเรียนเนี่ยมีเรื่องอะไรกันบ้าง เรื่องแรก การแนะนำผู้อำนวยการโรงเรียน อาคารเรียน และครูประจำชั้นค่ะ เรื่องที่สอง การแนะนำตัวเอง เรื่องที่สาม การแนะนำสัญลักษณ์ประจำตัว และเรื่องที่สี่ การแนะนำของใช้ส่วนตัวค่ะ เรื่องแรกนะคะ การแนะนำผู้อำนวยการโรงเรียน และอาคารเรียนอนุบาล เด็กๆ คุ้นเคยภาพของท่านคนนี้ไหมคะ เด็กๆคิดว่าท่านชื่ออะไร ซึ่งครูก็เชื่อนะว่าเด็กๆสามารถตอบได้ ท่านชื่อว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ท่านชื่อว่านายศักดินันท์ศรีไพร ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดไผ่ล้อมอินทอุทัย เด็กๆจะได้เห็นท่านทุกๆวันในช่วงเปิดเรียนนะคะ และข้างๆกันนี้เป็นภาพของอาคารอะไรเอ่ย ใครรู้ ถูกต้อง เด็กๆก็ตอบได้อีกแล้ว ภาพนี้เป็นอาคารเรียนอนุบาล อาคารเรียนของเรามีสีเขียวนั่นเอง ในอาคารเรียนของเรามีห้องเรียนอยู่สองสามห้องเรียนด้วยกัน ห้องเรียนแรก เป็นห้องของน้องอนุบาลหนึ่ง ห้องเรียนที่สองเป็นห้องเรียนของน้องอนุบาลสอง และห้องเรียนที่สามเป็นห้องเรียนของเรานั่นเอง นั่นก็คือห้องเรียนของอนุบาลสามค่ะ ในห้องเรียนของเรามีกิจกรรมต่างๆมากมาย เมื่อมีห้องเรียนแล้วเราก็มีห้องห้องทานอาหารหรือห้องรับประทานอาหารนั่นเอง ที่เราเรียกกันง่ายๆว่าโรงอาหารของโรงเรียนค่ะ การแนะนำครูประจำชั้น เด็กๆเห็นภาพนี้เด็กๆรู้จักไหมคะว่าชื่อครูอะไร ก็คุณครูเอเองนั่นเอง คุณครูนะคะมีชื่อจริงนะคะว่า คุณครูสุการดาใจกล้า ชื่อเล่นว่าคุณครูเอ จบการศึกษาปริญญาตรีสาขาการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี คุณครูเอมีประสบการณ์สอนมา เก้า ปี ปัจจุบันนี้ดำรงตำแหน่งข้าราชการครู และสอนในระดับชั้นอนุบาลสามค่ะ ซึ่งเด็กๆก็จะได้เจอคุณครูในช่วงเปิดเทอมนะคะ เรื่องที่สอง การแนะนำตัวเอง การแนะนำตัวเองมีข้อมูลอะไรบ้าง ข้อมูลแรกเลยก็คือชื่อจริง นามสกุลจริง ชื่อเล่น อายุ ชั้นเรียน และโรงเรียนที่เด็กๆเรียนอยู่นั่นเอง บางคนสงสัย แนะนำตัวเองยังไงคะคุณครู คุณครูมีตัวอย่างการแนะนำตัวเองมาให้เด็กๆรับชมด้วย ชมกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุกันดาใจกล้า ชื่อเล่นชื่อเอ อายุ หก ปี เรียนอยู่ชั้นอนุบาลสาม โรงเรียนวัดไผ่ล้อมอินทอุทัยค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักคุณครูและเพื่อนๆนะคะ นี่ไงเขาเรียกว่าการแนะนำตัวเองง่ายไหมคะ คุณครูก็เชื่อว่าเด็กๆทำได้ง่ายอยู่แล้วค่ะ เรื่องที่สาม การแนะนำสัญลักษณ์ประจำตัว การที่เด็กมีสัญลักษณ์ประจำตัวเองเนี่ย จะทำให้เด็กๆสามารถจำสิ่งของเครื่องใช้ของตนเองได้ดี ดังนั้นเด็กๆจะต้องจดจำสัญลักษณ์ของตนเองให้ดีนะคะ ไม่ให้ไปปนหรือไปเปลี่ยนจากของคนอื่นนั่นเอง และสี่การแนะนำของใช้ส่วนตัว ของใช้ส่วนตัวของเรามีอะไรบ้าง เรามาฟังกันเลยนะ หนึ่ง ผ้าเช็ดหน้า สอง ที่นอน สาม ผ้ากันเปื้อน สี่ แปรงสีฟัน ห้า แก้วน้ำ หก อุปกรณ์การเรียน สิ่งเหล่านี้เป็นของใช้ส่วนตัวที่เด็กๆจะต้องนำมาใช้ที่โรงเรียนในวันเปิดเทอม ของใช้ส่วนตัวเหล่านี้สามารถใช้กับผู้อื่นได้ไหม ไม่ได้นะคะ ของใช้ส่วนตัวก็คือของของเราไม่สามารถให้ผู้อื่นใช้ร่วมกันได้ค่ะ กิจกรรมในสัปดาห์นี้ คุณครูมีกิจกรรมอยู่หนึ่งอย่างนั่นก็คือให้เด็กๆข้างล่างนี่เลย แนะนำตัวเองโดยบอกชื่อจริง นามสกุล และชื่อเล่น พร้อมกับบอกด้วยนะ ว่าเรียนอยู่ชั้นอนุบาลอะไร โดยให้คุณผู้ปกครองเนี่ยเป็นผู้บันทึกวิดีโอ และส่งมาในไลน์กลุ่มอนุบาลสาม ให้คุณครูเอได้ตรวจได้ชื่นชมกันด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการเรียนรู้ในหน่วยปฐมนิเทศ เด็กๆชอบไหม ถ้าเด็กๆชอบ อย่าลืมกลับไปทบทวนกิจกรรม ใบงาน ให้ครบทุกหน้าทุกแผ่นด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมส่งวิดีโอหรือกิจกรรมสนุกๆที่ครูเอแนะนำให้เด็กๆได้ทำส่งมาร่วมแชร์ประสบการณ์ แชร์เกี่ยวกับคำพูดหรือการแนะนำตัวของตนเองให้คุณครูและเพื่อนๆรู้จักในรายกลุ่มอนุบาลสามด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูเอ มีการเรียนการสอนเท่านี้ค่ะ และสัปดาห์หน้าคุณครูมีกิจกรรมอะไรสนุกๆอีก เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาพบกันในวันนี้คุณครูขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ